มีข้อข้อหาที่โจทก์ฟ้องมาก็มีข้อหาพาเด็กไป ทอดทิ้งเด็กแล้วก็ฆ่าเด็กตายโดยเจตนา แล้วก็อำพรางซ่อนเร้นศพ รวมเป็นแล้วสี่ข้อหาเนี่ยนะ ตาม โจทก์ฟ้องมาอย่างเงี้ย อันนี้ศาล ก็ฟังเบื้องต้นว่า แม้จะไม่มีประจักษ์พยานในการพาเด็กออกจากบ้าน แต่ศาลก็เชื่อว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้
อืม
ศาลเชื่อว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้ ไม่มีใครเห็นว่า ลุงพลพาเด็กออกไป ศาลก็เอารายงานการสืบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจ มาฟังลงโทษบวกกับ ขั้นตอนการพบเส้นผมอยู่ในรถ
อืม
ศาลก็เลยลงโทษข้อหาพาเด็กอย่างเดียวไป
อืม
ส่วนข้อหาฆ่าเด็กตายโดยเจตนา ศาล ฟังว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่า แต่ ประมาทเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
อืม
ส่วนข้อหาอำพรางซ่อนเร้นศพท่านยกฟ้อง
อืม
คือข้อหาทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตายนั่นคือการเจตนาฆ่า
อืม
ท่านท่านมองว่ามันเป็นเรื่องประมาท
อืม
ท่านก็เลยลงโทษ
อืม
สองกระทงความผิด
อืม
กระทงพาเด็กออกจากบ้าน
ถ้าอย่างนี้ศาลท่านมองว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเนี่ยแสดงว่าจำเลยเนี่ยฝั่งจำเลยเนี่ยก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ถูกต้องไหมครับ
ลงโทษสิบปี คือท่านท่านฟังว่าคนที่พาเด็กออกไปคือจำเลยที่หนึ่งคือลุงพล
อืมแสดงว่ามีพยานเห็นเหรอฮะ
อ่า ไม่มีพยานเห็นก็
อืมแต่เชื่อว่าคือเขา
ผมผมก็อธิบายว่าแม้จะไม่มีพยานเห็นแต่ศาลก็เชื่อรายงานการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าศาล อืม อืม
แล้วก็ลงโทษข้อหานี้สิบปีกระทงที่หนึ่ง
อืม
กระทงที่สองไม่ได้เจตนาฆ่าเด็ก
อืม
อันนี้ลงโทษฐานว่ากระทำการให้เด็ก กระทำการโดยประมาททำให้เด็กถึงแก่ความตาย
อืม
ลงโทษสิบปี
ครับ
รวมกันก็เลยเป็นยี่สิบปี
อืม
ข้อหาอำพรางซ่อนเร้นศพ
ครับ
ยกฟ้องจำเลยที่หนึ่ง
ครับ
และยกฟ้องจำเลยที่สอง
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นคำพิพากษาวันนี้เป็นองค์คณะ เจ้าของสำนวน เห็นออกมาเป็นอย่างนี้
อืม
แต่องค์คณะแต่หัวหน้าผู้พิพากษาหัวหน้าศาล
ครับ
กับอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่
อืม
เห็นแย้งกับคำพิพากษา
อืม
ที่ออกมาวันนี้
ครับ
ท่านหัวหน้าศาลและท่านอธิบดีภาค เห็นควรยกฟ้องทุกข้อหา
อืม
กระบวนการต่อไป
อืม
เอ่อเราก็บอกแล้วว่าเป็นแค่การพิจารณาของศาลชั้นต้นเราเคารพ ในกระบวนการตามวิธีพิจารณาความอาญาทำให้เราเอาสำนวนขึ้นไปศาลอุทธรณ์เพื่อให้ผู้พิพากษาชั้นศาลสูง
อืม
ได้พิจารณาพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ส่วนขั้นตอนหลังคำพิพากษาวันนี้ ในห้องพิจารณาท่านก็อนุญาตให้ประกันตัวในหลักทรัพย์เดิมแต่เนื่องจากบริษัทสินมั่นคง ประสบปัญหาด้านการเงินก็ให้จำเลยวางหลักทรัพย์เท่าเดิม
อืม
ก็สรุปว่าการประกันตัว ท่านอนุญาตแล้วแต่ว่าขั้นตอนเอาหลักทรัพย์มาวางก็ได้ออกแล้วซึ่งเราก็เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้วอยู่ในขั้นธุรการตอนนี้ อันท่านท่านสั่งอนุญาตประกันตัวแล้ว
อืม
แต่ให้เปลี่ยนหลักทรัพย์เดิม
อืม
แต่ใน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 ราคาเท่าเดิม
แล้วในชั้นอุทธรณ์เนี่ยหากมีการเดี๋ยวรวบรวมเอกสารต่างๆหลักฐานต่างๆขึ้นยื่นต่อศาลอุทธรณ์เนี่ยทางทนายได้มีแบบ อะไร
หลังหลังหลังคำพิพากษาศาลชั้นต้น
เตรียมการไว้หรือยัง ครับ
ก็จะเป็นทนายความที่จะมาเขียนหักล้างคำพิพากษาวันนี้
อืม
ยกพยานหลักฐานที่มีอยู่ในสำนวนเท่าที่สืบกันมาทั้งหมด
อืม
ไปเพิ่มเติมใหม่ไม่ได้
อืม
เพราะถือว่าทุกปากทุกอะไรทุกอะไรที่อยู่ในสำนวนหมดแล้วสี่ปึ้งใหญ่เนี่ยนะ เป็นหน้าที่ของทนายความที่จะมาเขียนหักล้าง
อืม
คำพิพากษาวันนี้
อืม
เขาเรียกว่าเป็นคำอุทธรณ์
เป็นคำอุทธรณ์
คำอุทธรณ์ก็คือเป็นการโต้แย้งหักล้างคำพิพากษาที่เกิดขึ้นวันนี้
อืม อืม
ว่าเราไม่เกี่ยวข้องกับทำผิดเพราะเหตุผลใดเพราะพยานหลักฐานใด เพราะอะไรอะไรต่างๆเพื่อหักล้างให้ศาลชั้นสูงพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
อย่างนี้หนักใจไหมครับ
ไม่ฮะไม่ฮะเพราะว่ากระบวนการแก้ข้อกล่าวหา หนึ่งไม่มีประจักษ์พยานสองไม่มีมูลเหตุจูงใจ คำว่าไม่มีมูลเหตุจูงใจก็คือว่า คนจะฆ่าจะแกล้งหรือว่าจะทำร้ายใครมันจะต้องมีความลึกข้างใน แย่งที่ทำกินแย่งคู่สังวาสแย่งอำนาจบาตรใหญ่
อืม
แล้วก็ลุงพลผมไม่ได้ประโยชน์ใดๆจากการที่จะพาเด็กออกไปหรือไปฆ่าเด็ก ตรงกันข้ามเขาก็ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักกฎหมายหรือข้อเท็จจริงที่ผมต่อสู้มาตั้งแต่ศาลชั้นต้น ผมก็จะเอา ไปเขียนหรือไปตอบโต้ไปเขียนแย้งในชั้นอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่ง และซึ่งองค์คณะศาลสูงในชั้นอุทธรณ์ก็จะพิจารณาคำอุทธรณ์ของเราแล้วก็รวมทั้งตรวจพยานหลักฐานในสำนวนทั้งหมด ว่าตามที่ทนายจำเลยเขียนมานั้นตอบโต้มานั้นมีเหตุมีผลไหม นอกจากนี้เราก็ อะไรล่ะเราก็โต้แย้งในที่ท่านให้ใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วย
อืมประเด็นนี้ครับ
ประเด็นนี้เราก็ต้องเขียนโต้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 แย้งด้วยว่า เมื่อเราไม่เกี่ยวข้องไม่อะไรเราก็ไม่ต้องรับผิดในส่วนแพ่ง
ครับ
ครับซึ่งกระบวนการ ยื่นอุทธรณ์พิพากษานั้นเราก็จะกระทำภายในสามสิบวันนับแต่วันนี้
ครับ
สามสิบวันประมวลกฎหมายวิทยาความมาแต่ไปสามสิบวัน
ครับ
แต่ถ้าเราทำไม่ทันก็ขอขยายเวลาออกไปได้เนื่องจากสำนวน ยื่น
มี
เยอะ
ครับ
เอกสารสำนวนเยอะ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เรื่องที่เมื่อกี้ท่านทนายบอกเอ่อว่า ศาลอะไรนะครับที่ว่าลงความเห็นไม่ตรงกันขัดแย้งกัน
ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลกับอธิบดีภาค
ผู้พิพากษาห
หัวหัน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร
วหน้าศาล จังหวัดมุกดาหาร
และอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่
และอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่
ผู้พิพากษาภาคสี่มีความเห็นแย้งว่าคดีนี้
มีความเห็นแย้งว่าคดีนี้ยกฟ้อง
ยกฟ้อง ควรยกฟ้องทั้งทุกข้อหา
ควรยกฟ้องทุกข้อหา
แต่เนื่องจาก พระธรรมนูญศาลยุติธรรมให้ความเป็นอิสระแก่ผู้พิพากษาคดีผู้พิพากษาองค์คณะที่นั่งพิจารณาคดีจึงมีสิทธิ์ตัดสินไปตามความเห็นตนเองได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแม้หัวหน้าจะเห็นแต่ก็ทำได้แค่เขียนเหตุผลว่าสมควรยกฟ้องเขา ข้างบนก็เห็นควรยกฟ้องเขา
อืม
เพราะนั้น ผู้พิพากษาหัวหน้าจะสั่งว่าสำนวนไปซ้ายไปขวาไม่ไม่ได้
ไม่ได้ อืม
เพราะมีกฎหมายรับรองคุ้มครองว่าท่านเป็นอิสระในการพิพากษาคดีแต่ก็มีการตรวจสอบกันอีกชั้นคือผู้พิพากษาศาลสูงคือชั้นอุทธรณ์ต่อไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นท่านถึงท่านถึงอนุญาตให้ประกันตัว ในห้องพิจารณาเลย
อืม
เออ
อาจารย์ขออนุญาตค่ะในส่วนแพ่งเนี่ยศาลมีคำพิพากษาเท่าไหร่คะท่านอาจารย์
ส่วนแพ่งก็คือว่าการจัดการงานศพอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกมาสามแสน
ค่ะ
ท่านให้ครึ่งเนื้อท่านให้ครึ่งหนึ่งครึ่งราคาแสนห้า
ให้ครึ่งหนึ่งค่ะ ค่ะ
ส่วนค่าขาดไร้อุปการะบอกว่าถ้าชมพู่ยังมีชีวิตอยู่แล้วส่งเสียจนเขาอายุ ยี่สิบหรืออะไรเนี่ยนะ คนละห้าล้านบาท
ก็
แต่ท่านก็ให้
อยู่ยี่สิบไม่ให้เกิน
ให้ปีละหกหมื่น รวมแล้วหนึ่งล้านสองหมื่นบาท
รวมแล้ว
รวม
หนึ่งล้านสองหมื่น
ท่านให้หนึ่งล้าน
สองหมื่นบาท
สองหมื่น
สองหมื่นบาท
แล้วก็บวกค่าจัดการศพแสนห้า
แสนห้า
คือค่าขาดไร้อุปการะหนึ่งท่านให้ปีท่านให้ปีละหกหมื่น
หกหมื่น
ปีละหกหมื่น
ก็คำนวณไปแต่เขาเรียกมาห้าล้าน แต่นั่นเป็นคำพิพากษาส่วนแพ่ง พอถึงกระบวนการตอบพอถึงกระบวนชั้นพิจารณาอุทธรณ์เราก็ต้องหักล้างว่าเราไม่ได้กระทำผิดไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนแพ่งนี้ซึ่งมันจะเป็นแพ็กเกจในการเขียนคำพิพากษาไป
อ๋อถ้าเราไม่ได้ทำผิด มันคู่กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็คือส่วนแพ่งเนี่ยพิพากษาล้านล้านกว่าใช่ไหมคะตอนนี้
ครับล้านสองหมื่น
ล้านสองบวกกับค่าปลงศพอีกแสนห้า
แสน
แสนห้า
คือไอ้ไอ้คำพิพากษาส่วนแพ่งมันก็ก็เป็นปลายเพราะเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญาแต่ข้อหาหลักคือเราไม่ได้พาเด็กไป
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็จะหัก ล้างโต้แย้งคำพิพากษาเหล่านี้เพื่อให้ศาลสูงพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
คือมันคู่กันไปนะถ้าบอกว่าศาลยกฟ้องมันก็ไม่ต้อง
อ่า ใช่
จ่ายอยู่แล้วแต่ว่าที่ถามนี่ก็คือหมายความว่าถึงแม้ศาลจะลงที่ที่มีการเรียกไปเนี่ยศาลก็ไม่ได้ให้ดุลพินิจไม่ได้สั่งให้ตามที่เขาเรียก
ครับ
ก็คือให้แค่ล้านกว่า
คือเขาเรียกมาคนละห้าล้านศาลก็ให้คนละหมื่นสอง คนละล้านสองหมื่นส่วนค่าปลงศพมันฟิกอยู่แล้ว
เออ
ค่าค่าปลงศพเขาเรียกมาสามแสนศาลก็ให้ครึ่งหนึ่ง
อืม
ส่วนค่าขาดไร้ศาลก็ให้ปีละหกหมื่นสรุปว่าปีละรวมแล้วล้านสองหมื่น
อ่า อืมต่อคนแยกกันเหรอคะจำโจทย์ที่ผู้เสียหายที่หนึ่งกับที่สองเหรอคะ
น่าจะรวมกันนะน่าจะรวมกัน เพราะว่าหลังจากนี้ไปประมาณสิบห้าวันเราถึงจะคัดคำพิพากษาที่พิมพ์สำเร็จออกมา ก็จะได้ทราบรายละเอียดชัดเจนอีกครั้งในตอนนั้น
อาจารย์คะในส่วนนี้หนูอยากจะถามในเรื่องของข้อกฎหมายว่าความเห็นแย้งเนี่ยนะ มันมันมีส่วนสำคัญในการที่จะทำอุทธรณ์ไหมคะ
สำคัญดิ สำคัญเลยฮะสำคัญสำคัญมากเพราะขนาดว่าในระบบศาลยุติธรรมก็ยังมีความเห็นแย้งว่าไม่ควรลงโทษเขายกฟ้องเขาทุกข้อหาเป็นประโยชน์มากครับ
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าคือคือมีความอิสระในการพิพากษาคดี นะครับ
ในความเห็นแย้งนั่นเนี่ยมีรายละเอียดเหตุผล ไหมคะว่า ไม่น่าจะแต่โดยโดยปกติแล้วต้องมี
ยัง ยัง ยังไม่ทราบเพราะว่าเราต้องคัดก่อนมันต้องมีฮะต้องมีเหตุและผลต้องมีฮะ
อ๋อ มันต้องมีเป็นชุดเลย
ต้องมีประกอบคำพิพากษาอยู่แล้วครับ
อืม เหมือนกับเป็นชุดคำพิพากษา
ใช่
เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อืมเข้าใจ
ที่ทนายจะแถลงวันนี้ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้มีแถลงไหมครับ
ก็ผมก็ว่าจะแถลงแต่ว่ารอให้จำเลยเข้ามาจะจะได้
อืม
ซักถามเขาด้วยความรู้สึกเขาด้วย
อ๋อ
มันก็หลากหลายมัน
อ่านะเออ
จะมีแถลงอยู่นะครับ
ก็หลากหลายประเด็นสามารถถามได้เนาะอาจารย์เนาะ
เออ เออ นะยังไง
ทนายครับ
ป้าก็พามาฟังท่าน
รอพร้อมๆกันก็ได้
สรุปแบบบ้านๆบ้านๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับแบบง่าย
ทนายนักข่าวถาม ในรายละเอียด ของการ
ครับผมต้อง
ๆ
พิพากษา
สรุป
สรุป
ก็ได้ยินชัด
บ้านๆเลย
คือแบบแบบง่ายๆ
เลยนะคะ
ง่ายๆเลย
เลยเอา
เดี๋ยวเราก็รอ
บ้านๆศาลเชื่อว่า
รออีกนะรอลุงพลจะมา
เด็กขึ้นไปเองไม่ได้
แล้วก็
อืม
ครับบ้านๆในศาลเชื่อว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้
ท่านทนายก็จะได้แถลง ในรายละเอียดอีกทีนะคะ
ด้วยเหตุผลหลายๆประการ
สำหรับคลิปนี้ก็
นะฮะ ด้วยเหตุผลหลายๆประการก็
สวัสดีค่ะ